เพชรมึงมาทำอะไรที่สระนี้อ่ะ
ไอ้รุ่นมาดูสาวชุดว่ายน้ำหน่อยวะเพื่อน
ไหนอ่ะ
เห็นปะ
เฮ้ยเพชรมึงไม่วอร์มร่างกายหน่อยเลยเหรอ
เออ นั่นดิมันไม่วอร์มร่างกายอ่ะ มันก็เป็นตะคริวหรอก
โอ้ยตะคริวอะไรวะไร้สาระ เฮ้ยไอ้เพชรจมน้ำ เฮ้ยไอ้เพชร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  แอคเฉยเฉย
มุกเดิมเหรอ
นั่งชายน้ำคน สอบว่านั่งช้างน้ำเนื้อนี่หว่าจะไปช่วย
ไอ้ยาลังกาพี่นั่นมันคนไม่ใช่ช้างน้ำ
เอ้าพี่คิดว่าช้างน้ำไปเร็วรีบโดด ไปไปไปโดดโดด ทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ต้องโทรหา1669
โทรสิรออะไร
โอเคด่วนครับ มีคนจมน้ำที่สระน้ำครับ รูปร่างอ้วนท้วมครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำ CPR อยู่ครับ
พี่ครับ พี่
เฮ้ยยังไงบ้างเนี่ย
ชีพจรยังมีอยู่พี่ CPR ด่วนเลยพี่
โอเค ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวได้ก่อนนะ ตรงนี้ พร้อม สอง สี่ ห้า หกโอเคน้อง
นี่ครับพี่ อ่ะ CPR ต่อ
โอเค อิวอิว